แม่จักกระเดียมดูแม่
เอามาปลากุ๊ก
โอ้ กุ๊กกู กุ๊กกู โอ้ แม่ เอิ้นแม่มึง พัดลม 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 กุ๊กไก่ กุ๊กไก่ พ่อ อ่ะ พ่อ
ซื้อแป้งมาให้ใครอะ ฮะ เอาให้แม่เหรอ โอ้ย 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 ลุกขึ้น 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 เออ ลุกขึ้นเร็ว
ยิ้มเลย
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
มันลื่น
มันลื่น มันหนังสือหมดเลย
ไปไหนลูก ไหน
ไหน
ไปไหน แป้ง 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 แป้ง
เทแป้ง ทาแป้งให้พ่อ ทาแป้งให้พ่อหน่อยนะ อ้าว เอา